อายุเพิ่มขึ้นทุกวันชะลอวัยด้วยผักโขมรู้ไหมคะ วันนี้นุชจะมาแชร์สรรพคุณของผักโขมให้เพื่อนๆฟังค่ะ ผักโขมช่วยบำรุงกำลังให้มีสุขภาพแข็งแรง มีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดมากค่ะ ช่วยในการชะลอวัยและความเสื่อมของร่างกายได้ แล้วยังช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวหนัง ทำให้ชะลอการเกิดริ้วรอยได้ค่ะ แล้วช่วยบำรุงรักษาสุขภาพของดวงตา เพราะว่าผักโขมมีลูทีนและซีแซนทีนสูงมากๆเลยค่ะ ช่วยความเสื่อมของสมองป้องกันอัลไซเมอร์ในผู้สูงอายุได้นะคะ แล้วยังมีโฟเลตสูงช่วยบำรุงโลหิตได้ นี่คือซุปผักโขมที่นุชทำไว้กินที่บ้านค่ะ นุชไม่ได้บอกให้กินผักโขมเพียงอย่างเดียวนะคะ เราควรกินอาหารให้หลากหลายเพื่อลดความเสื่อมของเซลล์ค่ะ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามสลัดครีเอเตอร์ได้ทุก